สวัสดีจ้าช่องพังโมเม่จ้า พาโมเม่มาหาน้องเลิฟจ้านี่ น้องเลิฟแม่เขาก็บ่อยู่จ้านี่ อยู่แต่ลูกสาวเพิ่นจ้า เลยพามาเล่นกับน้องเลิฟ
บ่เป็นหยังดอก
โมเม่เขาฮักอยู่ดอกบ่เป็นหยังนะวะ
ตัวหน่อยอยู่
กินหญ้าดีเนาะ นางเลิฟก็ย่างวนไปวนมาคือแม่คือน้องปีใหม่ <laughs> บูอยู่คือน้องปีใหม่เลย ย่างดีคัก บ่ต้องล่ามก็ได้ละวะคนนี้ บ่ไปใส่วะ ขอแต่ทั้งแม่เข้าไป เอ้ย นางเลิฟไป <laughs> ซบซบแม่แม่โม่อย่างเดียวเลยนะเว้ยถูทองแม่โม่ แหมอย่าดื้ออย่าดื้อ ปากกะลิงงามเท่ แม่โม่ก็ยืนนิ่งเลย
หางยาว
มาหาน้องๆนี่ยืนนิ่งอย่างเดียวเลยโม่นี่
ที่น้อยกว่านั้น
ได้กินด้อยน้องเลิบละ เสียงนางเลิบห้องไง
ไม่ห่วงดูไรอ่ะลูก
ห้องเฮ็ดหยังน้องเลิบ
ถอยโม่ถอย โอ้แม่
ห้องเฮ็ดหยังแม่โม่มาเล่นน้ำ
ถอยโม่ถอย
แต่ผ้ายางบ่สาวเดี๋ยวนี้ แต่ผ้ายางเที่ยวดีบ่
ลืมนะ
จ้า
โอ้ข่าวแห้งบ่
ย่าง
ถอย
ย่างว่าเสาร์อาทิตย์
โอ้ยางวันเสาร์วันอาทิตย์
ถอย
แม่โม่ก็เลยมาหาหลินอยู่น้ำบานเลย
เดี๋ยวเรา ขายาวเกินแล้วนะ
มันจกปากแม่โม่
จับขาที่เกียจ จับเป็นเกียร์ เป็นหลัง
เดี๋ยวจักปีละสาวนี่
เลิกนะ
จ้า
สองปีกว่า
โอ้สองปีกว่าคือตัวใหญ่เร็วเถอะ ใหญ่คักเนาะสองปีกว่า
อ้าว
หลอดจกปากเมโม่แล้ว <laughs> จกปากเมโม่แล้ว อืม มันคันยางวนไปวนมา กับเมโมอยู่
ถอยถอยหมู่ถอย ดีว่ะ เหมือนกัน มันแล่นบายย่ำกินยากับบายโคคือ อืม
นังนังลืมยางเมีย ว่าใส่บนขว ปันปีใหม่อะโหลดหมู่อยู่ซื่อๆคือกับปีใหม่เลย
ปล่อยเสียเงิน ปล่อยซื้อมาอ่อน เจ้าตัวนั้น
เออ จกหยังว่ามีแนวให้กิน กำลังเปิดได้เดือนสองเดือนนี่แหละวะสาว
ว่าจะว่าจะหาหมอที่ดี ของไปทั่ว
มัน
หลายทาง
ก็เขาก็เริ่มยุบหลายแล้วจ้ะ เขาย่างเรื่อยๆหาตัวนั้นนี่ตัวนี้นี่
เอามาลงหนึ่งแล้วลอย
ดีใจแห้งตีน้องเลิฟ
นี่มันคือว่าหนึ่งกัน
ดีใจคักตีเมโมมาหาในห้อง
ทั้งนี้ ต่อมันอยู่ด้วยกันมัน มัน
มันก็
อยู่ในไปอยู่
จับกับเมโม โดนเมโมบ่ค่อยได้มาหาน้องเลิฟจ้ะก็เลยแวะมาลิน ติดกับตัวนั้นแน่ตัวนี้แน่
เป็นไงไง
สั่งน้อย
เลย
ถอยถอยโม่ถอย ไปกินอ้อยนี่น้องเลิฟพุ่นน่ะ ถ้ามาเล่นแล้วบ่อยากเล่นนี่น้องเลิฟเลย
แต่ว่า
ย่างไปย่างมาก็ไปหาเมโม่คือเก่า
แต่ว่าต้น
ไปจกตะปากเมโม่ละเนาะ
คือกัน ก็ ง่าย ง่าย
เมโม่ เมโม่ น้องดะอันนี้ห้องนะเมโม่เล่นน้ำ ไปจกตะปากเขา
ร้อย
พูดไปมากก็ไปจกตะปากเมโม่ ถอยถอย
ถอย
อืม เออย่างดีคักเนอนน้องลืบนี่
บุญมากินหญ้าดีบุญแล้วก็ถอยโม่
โมถอยมาโม
ถอยถอย ถอยถอยมาหน่อยถอย
พาน้องมาพี่พาน้องมาพี่
ไปหาเลย
พาน้องเลิฟมาพี่
ทำเราห้อง นี่ ห้อง อ่านบนเลยมา
แม่โมอยู่ในขี้ดินแดงจึงคืงเลย แม่ก็ก็พยายามสิมาหาน้องเลิฟจ้ะนี่กับแม่โม ว่าแม่เขาทายทองอยู่จ้ะ
ลมดีกว่าว่าถึงแดดได้อากาศ
อืมห้องเฮ็ดหยัง อันห้องปุ๊บแม่โมก็เป็นห่วง <laughs> แม่โมห่วงจะห้องดีหลาย
อืม อืม
น้องเลิฟห้องแม่โมก็ พยายามสิเข้าหาน้องปกป้องน้องเลิบเลิบ ค่ายออกแล้วนี่ อ้อยบ่แซ่บบ่ค่ายออกมาแล้ว ยำค่ายยำค่าย
อยู่ทางนี้อ้อยอยู่ตรงนี้ มาถอยถอยไปยัง เอามาลูกมา มามา
เสียงห้อง <laughs> ดีคัก ห้องยังสี่ติละมดมือสาว โอ้ ห้องหาหมู่บ่ อืม ยามพ่อกับแม่เพิ่นไปอยู่ห้องดี
ทางไปทางว่า
มันเข้าไปไปจกแต่ปากแม่โม่ ห้องดีคักเนาะ ไปหยัดหยาปากน้ำปากแม่โม่ <laughs> เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่เขา รับชมกดแชร์กดไลค์ subscribe พังโมมี่ อะไรบอกบ่ดีก็ขอโทษขออภัยนำในจ้า ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญจ้า
แน่
เฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยถือปานใดจ้าเฮ็ดบ่ทันเก่ง
ถอย
เฮ็ดถือแน่เฮ็ดบ่ถือแน่ก็ขอโทษหลายๆจ้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe พังโมมี่นะด้วยจ้า ขอขอกราบคำว่าสวัสดีจ้า